จเจริญตอนเนี่ยโยมสาธุชนพุทธบดีสัตว์ตงหลายที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกาศพระราชทานปฐมบรมราชโองการว่าเราจะสืบสารต่อยอดและปกครองแผ่นดินเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราชของประเทศไทยอันนี้เมื่อตามาได้อ่านพระผฐมบรมราชโองการของพงแล้วมีความเลื่อมใสศรัทธาที่พระองค์ท่าน มีพระราชดำริและวินิจฉัยว่างานที่พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชมีตราธิเบศได้กระทำได้กระทำไว้เมื่อเจ็ดสิบปีที่ล่วงผ่านมาและงานใดที่เป็นประโยชน์ก็ล้วนทุกชิ้นทุกอันพระองค์ก็สืกสารต่อยอดในงานเหล่านั้นก็นับว่าพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงไว้ถึงทศพสิธราชธรรมอาตมาจึงถือ ถมพระองค์ราชองการของพระองค์นี้มาดําเนินงานในการสร้างงานที่อาตมาข้างคาอยู่งานข้างคาที่อาตมากําลังดําเนินการอยู่นี้เป็นงานเกี่ยวเนื่องกับราชวงศ์จึงจําเป็นที่สุดต้องขอประชามติเสียก่อนแล้วเมื่อประชามติเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ดําเนินการขอใช้ที่ดินขอมติเห็นชอบแล้วก็จะได้ทั้งฝ่ายสงและฝ่ายคารวะ แล้วเรจะได้ทำหนังสือถึงนายอำเภอในนามของมูลิธิวัดเนืองและกระํำเนินการถึงจังหวัดและนำถึงจังหวัดกาบังคมทูลทรงทราบฝ่าละองธุดีพระบาทในรถเก่าพระบาทสมเด็จพระวชิระเก่าเจ้าอยู่หัววัดทรงโปรดประการใดในงานนี้เพราะงานนี้เกี่ยวเนื่องในราชวงศ์ควรเกดการที่จะนำทูลเก้าไปทรงทราบในการสืบสารต่อยอดที่จะามาง,งานสืบการต่อยอด ในโครงการเฉลิมพระเกียรติบนราชีวงมาทําเมื่อพระองค์ทรงพระราชทานหรือว่าเห็นควรประการใดอาตมาก็จะได้ดําเนินการนั้นให้เป็นไปตามโครงการและพระประสงค์เดิมประสงค์โครงการพระหมหาธาตุเจดียด์นี้จะสร้างถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีน,นาถ ทรงเจริญประชนมัม่พรรษาครบหกสิบพรรษามาปี35เมื่อมาถึงการสมัยยุคนี้ล่วงเลยมาเนิ่นานอาตมาก็เห็นว่าเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวะชิรกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จถลิมเสดสิริราชสมบัติอันเป็นปีบรมราชาพิเศษและเป็นปีมหามงคลที่สูงสุดของประเทศไทยอาตมาจึงได้พยายามดึง งานฟื้นงานเก่าๆสืบงานเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับเฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมาหากษัตริย์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและเป็นประโยชน์แก่ประชาชนและน้อมเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าและน้อมถวายในพระบุญญาธิการแห่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตลอดถึงสถาบันพระบรมราชกีงคงทุกุพระองค์ได้ เฉลิมพระเกียรติท่านและก็เพิ่มพูนในพระบุญญาธิการของท่านให้สถาพรยิ่งยิ่งขึ้นไปในฐานะเป็นพระสงค์ในพุทธศาสนาก็ได้กล่าวถึงเรื่องประวัติของการสร้างมัตุประสงค์การสร้างองค์พระมหาธาตุวชิระธรรมสิริกิจพัชระปิติตมงคลเจดีที่ได้กล่าวแล้วจึงโทาหายพนามไว้เป็นอนุสรณ เป็นเกียรติประวัติเป็นจารึกไว้ต้นแผ่นดินนี้คือได้กล่าวว่าพระมหา,าธาตุพระมหา,าธาตุวชิระธรรมสิริกิจพัชระมงคลเจดีซึ่งเป็นเจดีที่สร้างขึ้นในสมัยที่พระบาทสมเด็จพระมหาวัชิระเจ้าอยู่หัวทรง กรดิศเฉลิมสวรรค์สิริราชสมบัติในปีที่เริ่มสืบสารสร้างยอดีดใ้เป็นจ่รลึกก่สร้างในยุคในสมัยที่พระองค์ทรงเสด็จเถลิมสวรรค์สิริราชสมบัติอันเป็นปีมิ่งมงคลแกบบ่ประสบชาวไทยทั้งเป็นดินเละนน้อมถวายพระราชบุศพระราชบลุศสมเ็จ เรลิพระบุญญาธิการในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีพระพันปีหลวงซึ่งเป็นองค์ผู้บุญผู้กระไทยของพระบาทสมเด็จพระมุพลมหาราชเจ้าราชการที่เก้าจึงขอให้ทุกตันผู้เป็นชาวไทยเป็นชาวพุทธผู้เห็นความสถาพรแห่งพระพุทธศาสนา และเห็นแก่แผ่นดินในภาคใต้ให้สถาพรมั่นคงสืบไปก็ขอให้ช่วยกันสืบสารแล้ช่วยกันพยายามประคับประคองให้โครงการนี้ได้สําเร็จลุล่วงไปดันความประสงค์ให้นึกอีกทีว่าโครงการนี้ทําเพื่อแผ่นดินทั้งชาติทําแผ่นดินของประเทศไทยให้มั่นคงสถาพรเรียกว่าพระเจดีพระมหาทาเจดีเพื่อแผ่นดิน ชวนจะสร้างเสร็จหรือไม่เสร็จนั้นขึ้นอยู่กับจิตศรัทธาของญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกคนใครมีกำลังกายทำกำลังกายใครมีกำลังทรัพย์ช่วยกันกำลังทรัพย์ใครมีกำลังวาจาช่วยกันลองเป่าประกาศประชาสัมพันธ์ไปเพื่อให้งานชิ้นนี้ได้สำเร็จไปงานชิ้นนี้ไม่ได้เป็นของไทยเป็นของแผ่นดินงานชิ้นนี้เป็นของแผ่นดินจึงขอจเจริญพรมาให้ญาติโยมได้ทำความดีร่วมกัน ชีวิตของท่านจะได้สถาพรชีวิตของท่านจะได้เจริญรุ่งเรืองไปถึงตลอดถึงลูกถึงหลานอันนี้อาตมาขออนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนเลยสาทุก